คุณแม่แบมแบม GOT เซเว่น เคลื่อนไหวหลังมดดำคชาภาเปรียบเทียบความดังของลูกชายกับลิซ่า BLACKPINK จากกรณีดราม่าที่พิธีกรดังฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาตันเจริญ ได้อ้างอิงถึงสองศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างนิชคุณและแบมแบมกลางรายการแฉเทปออกอากาศวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเชิงเปรียบเทียบกับลิซ่า BLACKPINK หนึ่งในศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ซึ่งกำลังมีผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตกับอัลบั้มลาลิสา โดยคำพูดที่มดดำคชาภาได้พูดนั้นมีใจความว่า แน่นอนนี่คือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย เราไม่เห็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้จริงๆ ตอนนั้นเรามีนิชคุณ แต่ยังไม่ได้ขนาดนี้ เรามีแบมแบมก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้คือแบบระดับโลก คำว่าระดับโลกจริงๆ มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราแล้วจริงๆนะทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของสองศิลปินเป็นอย่างมาก ต่างเข้ามาตำหนิและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของมดดำ พร้อมกับติดแฮชแท็กแบนมดดำ ทำให้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ จนเจ้าตัวได้ออกมาขอโทษในที่สุด ในขณะที่ทางด้านแบมแบมได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังเกิดดราม่าผ่านทวิตเตอร์ของเขา โดยระบุข้อความว่าไม่เป็นไรครับบางทีหลายๆคนอาจจะไม่รับรู้ถึงความพยายามของผม แต่มีทุกคนคอยรับรู้และเข้าใจ ผมก็มีความสุขแล้วครับ ส่วนด้านคุณแม่แบมแบม หรือคุณแม่กชกรพัวกุล ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยเช่นกัน โดยได้โพสต์ภาพคู่ลูกชาย พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าความจริงก็รับได้นะ แต่ก็แหลกหัวอกคนเป็นแม่